ตอนนี้ก็ไม่มีกระแสอะไรเพราะว่าลียาเขาไป train อยู่ที่เกาหลีครับ
เกาหลีอืม
อืม
ก็ไปมาเดือนกว่าแล้ว น่าจะอีก สี่ห้าวันเนี่ยกลับมา
อืม
มีความเป็นห่วงไหมคะลูกสาวเรา
มีเอออะไรอะไร
คือเขาบอกอย่ายุ่งกับเขา
อ๋อทำไมอ่ะ
คือเขาไปกับเขาไปกับ
กับเพื่อน
กรุ๊ปเขาอะครับ
อ๋
คือเขาไปกับ
อ่า
อ
วงเขาอะคือไปกรุ๊ปเขาแล้วก็
แล้ว
เออถ้ามีอะไรก็ให้ไลน์ทิ้งไว้อะไรเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมาเอง
อืมแล้วทางแล้วทางตัวเราเองเราติดต่ออะไรยังไง
อืม
เออ
ถามติดตามยังไงบ้างครับ
คือก็ไลน์คุยกันได้ครับไลน์คุยกันได้แล้วก็มีผู้จัดการเขาไปด้วยแล้วก็ถามถ่ายตลอดเวลา
อืม
เรานอยอะไรไหมพอบอกว่าเอออย่าไปอันนี้กับเรากับเขาว่าเขาก็แบบเป็นสาวสวยอะไรอย่างเงี้ยพี่เป๊ก่
ใช
เออ
อื
เรา
ม ก็เริ่มแล้วนะ
อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงคะ
ตอนแรกก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
ยังไงอ่ะ
เออ
เออ
แต่เอ๊ะตอนนี้มันยังไงวะเนี่ย
ก็ว่ายังไง เออ
มันเริ่มมีรูปผู้ชายเข้ามาติดๆในเฟรมกล้องแล้ว
เอ้ย
เออ
อ๋อ ตายแล้ว
เอ็นดูคุณพ่อ
มีมีถามไหมคะพี่เป๊ก
ฮะ
เออว่า
อ่ะเออคนนี้เออ
เรียคนนี้ใคร
คนนี้ยังไงอะไรเออมีไหม
เซลเซลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ถามอ่ะแต่ถ้าสงสัยเมื่อไหร่จะถาม
อ๋
เอ้ย
ตอนนี้ยังแบบเออเห็นมันยังไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
อ
อ่
อืม
ค่ะ
า
อืม
ได้ปรึกษาคุณแม่ไหมคะ ว่าเออเนี่ยเราเป็นห่วงลูกสาว
เออเห็นนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่อะครับ เดี๋ยวแม่ไปบอกลูกซวย
เออ
<laughs> ตอนตอนนี้คือเราต้องเก็บไว้คนเดียว
ใช่ เราต้องแอบแอบส่องไว้
พี่เป๊กก็ยังดูกลัวน้องลียาอยู่นะ
อืม
ถูก
ไม่ได้กลัวนะ แต่ว่า ก็โอเคอะลูกอะนะ เราก็ต้องแบบว่าฟังเขาด้วย เป็นวัยเขาเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเขา
เออ
วัยเรามันยังไม่สิบห้าสิบหกมันยังไม่ได้เป็นแบบ แบบนั้นเราเป็นแต่ผู้หญิงไม่ได้เป็น
อ่า
ค่ะ
ในสมัยก่อนใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มันเปลี่ยนไปเยอะครับก็เลย
ครับ
อืม
อืมเป็นห่วงนิดหน่อย
จากจากที่พี่เป๊กยื่นคำขาดไว้หลังจากยี่สิบค่อยมีแฟน
เขา
เขายังไงบ้างคะของสำหรับตัวน้องลียาเอง
ก็ยังไม่ได้มีอะไรแบบว่า ผิดเพี้ยนไปนะ
อืม
ก็ คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ค่ะพอห่างจากอกไปอยู่ไกลๆแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพอแบบ อยู่ไกลหูไกลตา
เป็นห่วงเป็นธรรมดาแต่ว่าเราเอ่อ รู้ข่าวข่าวเขาทุกวันว่าเขาทำอะไร
อืม
เขาเขาเขาฝึกจริงๆเขากลับคือกลับมาคราวนี้ก็คงแบบว่าหนักหนาครับ คือเขาฝึกเช้ายันดึกเช้ายันดึกเช้ายันดึกมาเดือนกว่าแล้ว
เขามีบทให้พี่เป๊กหรือว่าคุณแม่ฟังบ้างไหมคะไปฝึก
ไม่ค่อยนะครับคือไม่ค่อยไม่ค่อยได้บ่นเรื่องเรื่องไปฝึกแต่ว่า
อืม
อืมบ่นเรื่อง เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งนะเดี๋ยววันวันเสาร์หยุดนะไปช้อปปิ้งนะ
อืม
สาวๆ
เรา
แต่แต่อย่างตัวเป๊กเองมีการให้กำลังใจอะไรยังไงบ้างคะเวลาแบบเห็นเขาฝึกหนักอย่างเงี้ย
เออ อืม
อืมผมไม่อะครับเพราะว่าตอนอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ ฝึกจริงจังอะไรเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนเรียกร้องเองที่อยากจะไปฝึก
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ไปก็จะได้รู้ว่าอืม พวกที่เขาแบบว่า success ไปแล้วสำเร็จไปแล้วเนี่ยเขา ผ่านมายังไง
อืม
นี่แค่เดือนเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างพวกลิซ่งลิซ่าคงสามสี่ปีที่จะต้องแบบนี้ทุกวันใช่ป่ะ
อันนี้ไปกี่เดือนคะ
ไปเท่าไหร่
อันนี้ไปเดือนกว่าๆเองครับ
อยู่อยู่นาน
ด้วยด้วยด้วย
อยู่นานไหม
อยู่เดือนกว่าๆคือด้วยเขาหยุดเทอมอะไรไม่ไม่ไม่ตรงกันไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ โอเค
อืม
มีการแอบมี moment ที่จะแบบแอบไปดูลูกไหมคะ
จะไปตามไป
เซอร์ไพรส์ไหม
บิน
ดูไหม
บิน
ไป
เซอร์ไพรส์ไหมพี่เป๊ก
ไปหาอะไรอย่างเงี้ย
บินไปหานี่ โดน
น่าจะโดนแน่
โดน
<laughs> โดนอะไรไม่เห็น
คือคงไม่ได้คุยกันอีกไปพักหนึ่งอ่ะ เขา
เออ
อืม
สั่งห้ามแต่พ่อแม่คนอื่นไปนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่มีการ
แต่เราจะแบบมีแบบวางแผนไหมแบบแอบเซอร์ไพรส์
แต่เรายังไม่แบบกล้าที่จะแบบไปเซอร์ไพรส์ขนาดนั้น
ผมไม่เซอร์ไพรส์อ่ะผมว่าเราจะเซอร์ไพรส์อ่ะ
อ๋อ
เขาจะโดนอะไรกลับมา
เขาจะโดน
กลัว
เอ็นดู
เออ
เซอร์ไพรส์กลับ กลัวเซอร์ไพรส์กลับ
เออ
เนี่ย
อย่างนี้ก็โตเป็นสาวความน้อยจงน้อยใจของพ่อของพ่ออะไรอย่างงี้แบบ
โตเป็นสาวแล้ว เขาน่าจะมีโลกของเขา
มีเยอะมากขึ้นไหมคะ
อืมไม่นะคือเขาก็ยังเหมือนเดิมเมื่อเมื่อกี้ห้าทีเราก็เพิ่ง โทรมาบอกว่าอืมเนี่ยซื้อซื้อผ้านะกลับไปเดี๋ยวจะโละเอาไปให้คนอื่นไปบริจาคอะไรอย่างงี้ ซื้อเสื้อผ้าเยอะเขาคงโตขึ้นด้วยครับอาจจะเปลี่ยนช่วงเนี้ยอายุสิบห้าสิบหก
ค่ะ
อืม กับความเก่งของน้องที่หลายคนอาจจะชื่นชมว่าเออมันพัฒนาไปไกลเลยเราภูมิใจอะไรยังไงในตัวลูกบ้างครับพี่เป๊ก
ก็ไม่เคยคิดอะว่าเขาจะเป็นแบบนี้
เนาะ
อืม
มันก็อาจจะเป็นเวของเขาที่มันต้องเป็นก็ได้
เออ
คือก็ก็ให้เขาลองดูครับ
ครับ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่า ได้ก็ ดีใจ
อืม
ไม่ได้ก็มีอย่างอื่นให้ทำ
เออ
เรา support เต็มเต็มที่เนาะค่ะ
ก็เต็มที่อยู่ครับ